สวัสดีครับผม สวัสดีในวันฝนตกช่วงบ่ายอีกหนึ่งวันนะครับผม วันนี้เกษตรอินทรีย์รอบบ้านก็จะพามาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับผม ในกระถางประดิษฐ์ handmade ลอยฟ้านะครับ ซึ่งเกษตรเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษนะครับ ก็จะเคยคุยเอาไว้ในเรื่องของผักชีนะครับ แล้วก็ได้ทำการเพาะ เมล็ดให้ออกรากเพาะเพาะเมล็ดออกรากแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นต้นกล้า เนื่องจากว่าผักชีนะครับ ตอนนี้ นะครับเขาก็แตกใบที่สามใบที่สี่ออกมาแล้ว แล้วก็ขึ้นหนาแน่น เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่จะต้องรีบทำ ในโหมดเกษตรวันนี้นะครับ ก็จะต้องทำการขยายกล้าพันธุ์นะครับไม่ให้เขาขึ้นหนาแน่นนะครับ เดี๋ยวเขาขึ้นหนาแน่นไปนะครับ โอกาสที่ผักจะเจริญผักชีจะเจริญเติบโตได้ช้าครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ทำการแยกลงในนี้ไปบ้างแล้วนะครับ ใน อ่า reduce reuse recycle คือโฟมที่เขาจะทิ้งนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะเอาขึ้นลอยฟ้านะครับ เพราะว่าได้ประดิษฐ์กระถาง handmade ลอยฟ้าใบใหญ่เอาไว้สองใบนะครับ ผมก็จะขึ้นลอยฟ้าวันนี้ จะไม่เข้าอยู่หนาแน่นจนเกินไปครับ เดี๋ยวหนาแน่นจนเกินไปหนึ่งผักโตช้าสองเอ่อผักที่เป็นต้นกล้านะครับ ก็จะเสียหายนะครับ ก็จะแย่งอาหาร แล้วก็เดี๋ยวการเจริญเติบโตช้าด้วย แล้วก็โอกาสที่เขาจะตายก็มีสูงด้วย นะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็จะเข้าหมวดเกษตรในการแยกต้นกล้าผักชีนะครับ ลงในกระถางประดิษฐ์ handmade ใบใหญ่ขึ้นลอยฟ้านะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ บางส่วนก็ทำเป็นกระถางใบใหญ่นะครับ เป็นกระถางใบเล็กนะครับ แล้วก็ทำเป็นคอนโดกาลาแลนด์นะครับผม คอนโดกาลาแลนด์นะครับ ก็จะเพิ่มสีสันนะครับทำให้ มุมของบ้านสวยงามนะครับ แล้วก็ได้รับประทานผักไปด้วยนะครับ ในคอนโดกาลาแลนด์ก็มีผักชีฝรั่ง มีบัวบกนะครับ มี watercress นะครับ แล้วก็มีผักหลากหลายที่สามารถเอามาปลูกในคอนโดกาลาแลนด์ได้ครับผม ไงเดี๋ยวก็ช่วงปลูก ช่วงปลูก ย้ายผักชีต้นกล้าลงในกระถางประดิษฐ์แฮนด์เมดใบใหญ่ลอยฟ้าก็จะมาถ่ายทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีในวันของฝนตกอีกหนึ่งวันนะครับผม ช่วงนี้นะครับ จังหวัดสตูลเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะมีหลายฤดูนิดนึงนะครับ ช่วงกลางวันนะครับจะร้อนพอตกช่วงบ่ายๆสักบ่ายสามบ่ายสี่นะครับก็จะมีฝนตกเกือบทุกวัน วันนี้ก็อีกหนึ่งวันนะครับที่มีฝนตกนะครับเกษตรอินทรีย์รอบบ้านวันไหนที่มีฝนตกก็มีความรู้สึกว่าวันนั้นอากาศเย็นสบายก็อยากออกมาทำสวนเกษตรอินทรีย์รอบบ้านนะครับ เอ่อ วันนี้นะครับมีฝน ก็ทำให้รู้สึกว่าอากาศเย็นต้องออกมาทำอะไรสักอย่างกับสวนเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษนะครับก็ เหมือนที่ต้นคลิปนะครับ ต้นคลิปที่บอกว่าได้ปลูก ผักชีเอาไว้นะครับผักชีการปลูกนี่ไม่ได้วางแผนนะครับเอาเมล็ดเททั้งซองนะครับลงปลูกเต็มที่เวลาเขาขึ้นเขาขึ้นเต็มที่แต่เวลาเขาขึ้นเป็นต้นกล้าแล้วจะทิ้งจะขว้างเขาก็มีความรู้สึกว่าเสียดายครับแล้วก็ไม่อยากให้เขาต้องต้องสูญเสียโดยเปล่าประโยชน์นะครับแต่ละต้นเขาก็มีชีวิต <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าโอเคในเมื่อเอาเขาขึ้นมาให้เขาลืมตามามองดูโลกใบนี้แล้วก็อยากจะดูแลนะครับแล้วก็อยากจะใช้คุณประโยชน์จากเขาได้มากที่สุดในการบริโภคผักปลอดสารพิษนะครับ วันนี้ก็จะพูดถึง กระถางประดิษฐ์แฮนด์เมดลอยฟ้าใบใหญ่นะครับผมก็ได้ทำขึ้นมานะครับ ได้ทำขึ้นมาก็วันละกระถางสองกระถางทำสะสมเอาไว้นะครับก็จะได้มีพื้นที่ในการปลูกผักมากขึ้น อย่างที่บอกนะครับ <laughs> หลายๆครั้งว่า ไม่อยากจะทำร้ายน้องหอยทากนะครับก็สงสารเขาเหมือนกันก็เลยคิดว่าเอาโอเค ให้เขาอยู่ตามเขาแล้วเราก็ยกเขาหนียกขึ้นลอยฟ้าหนีเขาแล้วกันนะครับให้เขากินพืชผักตามพื้นไปตามตามตามวิถีชีวิตเขานะครับตอนนี้ก็กะว่า ทำกระถางเม็ดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับได้หลายกระถางก็จะต้องการทำการย้ายก้าผัก ก้าผักชีซึ่งปลูกไว้ไม่มีการคำนวณเลย <laughs> เทจนเกลี้ยงซองเห็นไหมครับปัญหาตามมาคือเวลาเขาขึ้นขึ้นเยอะนะครับ เวลาเราปลูกลงพื้นอีกน้องหอยทากก็จัดการอีกและอย่างหนึ่งผักชีเป็นผักที่มีนิสัยไม่ชอบโดนน้ำฝน ถ้าโดนน้ำฝนแล้วก็เขาก็จะ ประมาณว่าเน่าง่ายครับเป็นผักบอบบางก็เลยจะต้องดูแลเขาเป็นพิเศษก็เลยขึ้นลอยฟ้าเดี๋ยววันนี้ก็จะทำการย้ายผักชีนะครับลงในกระถางแอนเนสใบใหญ่นะครับลอยฟ้านะครับประมาณสองกระถางนะครับเพื่อที่จะได้ ไม่ต้องขึ้นแออัดเหมือนต้นขิมที่ได้นำเสนอไปนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาติดตามชมดูนะครับ การย้ายต้นกล้าผักชีลงในกระถางประดิษฐ์แฮนด์เมดลอยฟ้าใบใหญ่ครับ ตอนนี้นะครับเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษนะครับก็ได้เตรียมกระถางประดิษฐ์แฮนด์เมดลอยฟ้าใบใหญ่นะครับใบนี้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวกระถางใบนี้นะครับก็จะทำการย้าย นะครับ ก็ยังทำการย้ายต้นกล้าที่กำลัง เจริญเติบโตนะครับตอนนี้เขาออกใบที่สามใบที่สี่แล้วนะครับ นะครับเนี่ยออกเป็นใบผักชีแล้วครับผม ถ้าไม่รีบย้ายเดี๋ยวเขาจะโตช้านะครับเดี๋ยวก็จะเอาต้นกล้านะครับที่ออกใบที่สามที่สี่นะครับไปลงในกระถางประดิษฐ์แฮนด์เมดลอยฟ้านะครับที่ได้เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวติดตามรับชมกันนะครับ นะครับเดี๋ยวก็จะทำการเอาต้นกล้าจากกระถางใบนี้นะครับไปสู่อีกกระถางใบหนึ่งนะครับผมจะเลือกต้นที่แข็งแรงไปก่อนนะครับ ค่อยๆดึงนะครับถ้าดึงถ้าดึงแรงไปนะครับรากเขาจะขาดนะครับผมเพราะว่าเขาบอบบางมากเหมือนที่บอกนะครับผมก็ต้องใช้นิ้วงัดครับ ครับ นี่นะครับก็ได้ต้นกล้าบางส่วนแล้วนะครับอยู่ในนี้เดี๋ยวก็จะทำการปลูกเลยนะครับผมให้ทันเวลาก่อนที่จะมืดค่ำครับ ได้ต้นกล้ามาแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะค่อยๆนะครับบรรจุปลูกใช้นิ้ว นะครับจิ้มไปเป็นหลุมๆนะครับผมแล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับจะให้เขาไม่หนาแน่นจนเกินไปเหมือนในแปลงเพาะกล้าของต้นผักชีครับ รากเขายาวมากเลยครับผม ปลูกผักชีต้องใจเย็นมากครับเพราะว่าต้นกล้าเขาบอบบางมากครับผมเดี๋ยวปลูกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะ เอามาถ่ายทำให้ดูครั้งหนึ่งครับว่า เราใช้ระยะห่างประมาณหนึ่งคืบพอเราเรียงต้นกล้าแล้วจะได้ประมาณกี่ต้นครับ เดี๋ยวเราชมนะครับ วันนี้นะครับต้นกล้าผักชีนะครับในกระถางประดิษฐ์แฮนด์เมดลอยฟ้าใบใหญ่นะครับก็ได้ทำการแยกย้ายได้หนึ่งกระถางแฮนด์เมดลอยฟ้านะครับผมเนื่องจากวันนี้บรรยากาศใกล้ค่ำครับก็เลยไม่สามารถที่จะ ทำถึงสองกระถางได้ก็เดี๋ยวกระถางที่สองนะครับอาจจะไว้แยกย้ายในวันต่อๆไปนะครับกระถางที่สามสี่จนกว่าต้นกล้าเขาไม่ขึ้นหนาแน่นแล้วเราจะได้มีผักชีทานเรื่อยๆนะครับหรือว่าจะได้ แบ่งปันกัลยาณมิตรหรือว่าพี่ๆที่เรารักและเคารพนะครับจะได้ไม่ต้องไปซื้อผักมาเอาที่นี้ได้นะครับผมเกษตรอินทรีย์เกษตรได้มาเวลาพูดเร็วแล้วก็จะติดทุกครั้งเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษนะครับก็ยินดีที่จะแบ่งปันพันธุ์ผักหรือว่าแบ่งปันผักที่ปลูกไว้เป็นมาเยอะนะครับให้ทุกท่านได้ทานกันในยุคเศรษฐกิจที่เราจะต้องพอเพียงนะครับผม ก็วันนี้นะครับเกษตรอินทรีย์ก็ได้นำเสนอเรื่องราวการย้ายผักชีเทคนิคนิดนึงนะครับการย้ายต้นกล้าผักชีต้องมือเบาๆมากเพราะผักชีนะครับรากเขาจะขาดง่ายนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งต้นเขาบอบบางลำต้นเขาไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นจะต้องใช้ความพิถีพิถันความประณีตในการปลูกต้นกล้าผักชีลงในกระถางผลิตแฮนด์เมดลอยฟ้าใบใหญ่หรือลงในโฟมที่เหลือใช้หรือลงในภาชนะที่เราจะหาวิธีคิดว่าจะทำเอาภาชนะอะไรที่เราไม่ต้องเสียเงินเสียทองไปซื้อมาปลูกต้นไม้นะครับให้ชม คลิปนี้นะครับก็ไงก็ฝากนะครับถ้าเกิดถูกใจเกิดความชอบนะครับเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับหรือว่า ให้กำลังใจนะครับทางเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษก็จะนำเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับการปลูกพืชผักสวนครัวมานำเสนอนะครับในยามที่ลงสวนในยามที่เวลาว่างครับขอบคุณทุกท่านมากครับในการติดตามสวัสดีครับผม